เอาระฆังข้างบนหน่อยส่งสัญญาณหน่อยระฆังระฆัง
มีราชรถอย่างดี
ส่งเยี่ยมมากส่งมา
คุณพ่อก็ได้ทำเรื่องใหญ่
พอวัดมอบประทานพรพระเจ้านะ มีใครอีกนี่อันนี้เป็นประธานคารวะของเรา
คุณพ่ออนุชาใจเด็ดครับคุณพ่ออนุชาใจเด็ด
อนุชาชัยเดช
รุ่นเดียวเป็นเนร
อ๋อรุ่นเดียวกัน
อันนี้เป็นแฟนคลับยอมบัสโก
นี่ลูกศิษย์แน่นอนแน่นอนโอ้เนี่ยตามบอสโกด้วย
นี่พวกนี้เณรเก่าหมดเลยคุณเจ้า
นี่จำลอง
นี่พวกเณรเก่าเป็นนายตำรวจ
สวัสดีครับ
อันนี้เกือบจะเป็นเณรแต่ไม่เป็นเณร มีเมียก่อนอันนี้ก็เป็นสาวสวยประจำโบสถ์ อันนี้เป็นหลานพระพุทธเจ้านะที่ถือมาลายเป็นหลานพระพุทธเจ้าจำได้ไหมลูกไอ้สงไง
อ๋อเลิก ลูกผสม
พิธีจะกล่าวปราศรัยต่อผู้รับสังฆทาน
ลูกที่รักทั้งหลาย ในวันเปนเทคอสเตย์บรรดาพระสาวกได้รับพระตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงสัญญาไว้ เขายังมีอำนาจประกอบพิธีศีลบาทอย่างสมบูรณ์ โดยอัญเชิญพระจิตเจ้าเสด็จมาถึงผู้รับตามที่เราอ่านพบในหนังสือกิจการพระสาวก เมื่อคุณเปาโลโบกมือเหนือผู้ที่ได้รับศีลบาท พระจิตเจ้าก็เสด็จลงมาเหนือเขาเหล่านั้นและซึ่งเริ่มพูดภาษาต่างๆและประกาศพระวาจาได้ พระสังฆราชผู้สืบตำแหน่งจากบรรดาพระสาวกก็มีอำนาจอย่างเดียวกันนี้ ในการอัญเชิญพระจิตเจ้าเสด็จลงมายังผู้ที่ได้เกิดใหม่ ด้วยศีลบาท จะด้วยตัวท่านเอง หรือโดยผ่านทางพระสงฆ์ที่ท่านได้แต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่นี้แทน ทุกวันนี้แม้เราจะไม่เห็นพระพรให้พูดภาษาต่างๆเกิดขึ้นพร้อมกับการเสด็จมาของพระจิตเจ้า แต่ความเชื่อก็ยอมสอนว่าเราได้รับพระองค์ ซึ่งหลั่งความรักของพระเจ้าลงในใจเรา ทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันในความเชื่อแม้จะมีกระแสเรียกที่แตกต่างกัน และทรงทำงานภายในตัวเรา เพื่อทำให้พระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์และเป็นหนึ่งเดียวกัน ลูกที่รักพระพรของพระจิตเจ้าซึ่งลูกทั้งหลายกำลังจะรับอยู่นี้ จะเป็นการประทับเครื่องหมายฝ่ายจิต ที่จะทำให้ลูกละม้ายคล้ายกับพระคริสตเจ้ามากขึ้น และเป็นสมาชิกที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นของพระศาสนจักร พระคริสตเจ้าพระองค์เองเมื่อทรงรับพิธีล้างจากนักบุญยอห์นแล้ว ก็ทรงรับการเจิมจากพระจิตเจ้าและเสด็จออกไปปฏิบัติศาสนาของพระองค์ เพื่อจะให้โลกรู้จักไฟความรักของพระจิตเจ้า ดังนั้นลูกทั้งหลายได้รับศีลบาปแล้ว บัดนี้กำลังจะรับพลังของพระจิตเจ้า และเครื่องหมายกางเขนบนหน้าผาก ลูกจะต้องเป็นพยานต่อโลกถึงพระทรมานและการกลับคืนพระชนชีพของพระองค์ การดำเนินชีวิตของลูกควรจะเป็นกลิ่นหอม เผยแผ่ความดีงามของพระคริสตเจ้าอยู่ตลอดเวลา ดังที่นักบุญเปาโลเคยกล่าวไว้ พระศาสนจักรประชากรศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์เป็นพระกายทิพย์ของพระคริสตเจ้า ได้รับพระพรต่างๆจากพระจิตเจ้าผู้ทรงแจกจ่ายพระพรเหล่านี้แก่แต่ละคน เพื่อเสริมสร้างพระกายนี้ให้มีความรักเป็นหนึ่งเดียวกัน ดังนั้นลูกรักทั้งหลายจงเป็นสมาชิกที่มีชีวิตชีวาของพระศาสนจักรนี้ และโดยอาศัยพระจิตเจ้าทรงเป็นผู้นำ จงพยายามรับใช้ทุกคนเหมือนพระคริสตเจ้า ผู้เสด็จมาไม่ใช่เพื่อให้ผู้อื่นรับใช้พระองค์ แต่เพื่อทรงรับใช้ผู้อื่น บัดนี้ก่อนที่ลูกทั้งหลายจะรับพระจิตเจ้า ลูกจงยืนยันความเชื่ออีกครั้งหนึ่งด้วยตนเอง เป็นความเชื่อที่ลูกหรือบิดามารดาและผู้อุปถัมภ์ ได้ประกาศในพระศาสนจักรแทนลูกทั้งหลาย
ขั้นตอนต่อไปผู้รับศีลกำลังจะประกาศละทิ้งปีศาจและประกาศความเชื่อ ขอเชิญผู้รับศีลศักดิ์สิทธิ์อื่นๆและพี่น้องทุกท่านยืนขึ้น เพื่อรื้อฟื้นความเชื่อร่วมกับผู้รับศีลกำลัง
ลูกที่รักทั้งหลาย ลูกละทิ้งปีศาจตลอดจนกิจการหลอกลวงทั้งสิ้นของมันหรือ
ลูกละทิ้ง
ลูกเชื่อถึงพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงเนรมิตฟ้าดินหรือ
ลูกเชื่อ
ลูกเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ทรงบังเกิดจากพระนางมารีพรหมจารี ทรงรับทรมานสิ้นพระชนม์ และทรงถูกฝังไว้ ทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตายและประทับเบื้องขวาพระบิดาหรือ
ลูกเชื่อ
ลูกเชื่อในพระจิตพระเจ้าผู้ประทานชีวิต และวันนี้พระบิดาประทานแก่ลูกทั้งหลายอย่างน่าอัศจรรย์ทางศีลกำลัง ดังที่เคยประทานแก่บรรดาพระสาวกในวันเปนเตกอสเตหรือ
ลูกเชื่อ
ลูกเชื่อในพระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์สากล ความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์ การอภัยบาป การกลับคืนชีพของร่างกาย และชีวิตนิรันดรหรือ
ลูกเชื่อ
นี่คือความเชื่อของเรา นี่คือความเชื่อของพระศาสนจักร และเราภูมิใจที่จะประกาศความเชื่อนี้ในพระคริสต์เยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา
อาเมน ขอเชิญผู้รับศีลศักดิ์สิทธิ์อื่นๆและพี่น้องทุกท่านนั่งลง
ข้าแต่พระเจ้า อานุภาพพระบิดาของพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าโปรดให้ผู้รับใช้เหล่านี้เกิดใหม่ด้วยน้ำและพระจิตเจ้า ทรงช่วยเขาให้พ้นจากบาปแล้วโปรดทรงส่งพระจิตผู้บรรเทาของพระองค์ ลงมาประทับอยู่กับเขา โปรดให้เขามีจิตแห่งปรีชาญาณและความเข้าใจ จิตแห่งความคิดอ่านและอานุภาพ จิตแห่งความรู้และความเลื่อมใสศรัทธา ทั้งยังทรงบันดาลให้เขามีจิตแห่งความยำเกรงพระองค์อย่างเต็มเปี่ยม ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสต์เจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน ขั้นตอนต่อไปเป็นการเจิมน้ำมันคริสต์มา ซึ่งเป็นตราประทับที่ไม่ลบเลือนของศีลกำลัง ทำให้เกิดความสมบูรณ์ของการเป็นคริสตชน เป็นผู้ใหญ่ในความเชื่อ และปฏิบัติตนตามแบบอย่างคริสตชน ขณะที่ประธานในพิธีเจิมน้ำมัน ขอ ขอเชิญพี่น้องทุกท่านยืนขึ้น เชิญคุกเข่าสำหรับพี่น้องภายนอกวัดขอเชิญยืนและพนมมือด้วยความสำรวม
ข้าแต่พระบิดาเจ้า พระองค์ทรงเป็นผู้สถิตอย่างแท้จริง และทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและน้ำองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณฉีกออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน พวกลูกมาขออะไร
มาขอรับศีลมหาสนิทครั้งแรก
พวกลูกรู้หรือไม่ว่าศีลมหาสนิทคืออะไร
พวกลูกรู้ว่าศีลมหาสนิทคือ และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่งพระองค์ทรงมอบไว้ให้เป็นอาหารสำหรับวิญญาณ
เมื่อพวกลูกรู้เช่นนี้แล้ว พวกลูกได้เตรียมตัวรับศีลมหาสนิทอย่างไร
พวกลูกได้เตรียมตัวรอรับศีลอภัยบาปครั้งแรก และลูกจึงให้ความรักและกระหายที่จะรับพระเยซูคริสต์เจ้า ในศีลมหาสนิทยิ่งวันยิ่งขึ้น
เนื่องจากศีลมหาสนิทเป็นศีลแห่งความรัก พวกลูกจงแสดงความรักนั้นออกมาภายนอก โดยให้คำมั่นสัญญาต่อพระเยซูคริสต์เจ้าก่อนจะรับศีลมหาสนิทเถิด
พวกลูกสัญญาว่า พวกลูกจะยึดพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นเพื่อนพิเศษเสมอ พวกลูกจะหลีกหนีบาปและจะหมั่นแก้บาปทุกครั้งที่ทำผิดต่อพระองค์ พวกลูกจะมารับศีลมหาสนิทบ่อยๆ หรือทุกครั้งที่มาร่วมมิสซา
พระเยซูคริสต์เจ้าตรัสว่าปล่อยเด็กๆมาหาเราเถิด พระองค์ทรงรักพวกลูก ดังนั้นพวกลูกจงเข้ามารับพระองค์ในศีลมหาสนิทเถิด
ขอเชิญผู้รับศีลมหาสนิทคนแรกนั่งลง ต่อไปจะเป็นพิธีระลึกคำสัญญาของศีลบาทอย่างสง่า ขอเชิญผู้ที่
ได้ยืนยันความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า ซึ่งเป็นความเชื่อของพระศาสนจักร บัดนี้ลูกได้เติบโตขึ้นจนสามารถที่จะประกาศละทิ้งบาปและยืนยันความเชื่อนั้นด้วยตัวของลูกเอง ดังนั้นขอให้ลูกกล่าวคำสัญญาแห่งศีลธรรมอย่างสง่าต่อหน้าพระศาสนจักร
หลานผู้ชายเขาไปบอกอะไรก็ก่อนเองอะไรก็ก่อนเดี๋ยวฟังที่ไทยให้ดูให้ดู กลางคืน
เกิดจากพระนางมารีพรหมจารี ทรงรับทรมาน สิ้นพระชนม์ และทรงถูกฝังไว้ ทรงกลับคืนพระชนมชีพจากบรรดาผู้ตาย และประทับเบื้องขวาพระบิดา ผู้ทรงสถิตานุภาพ เชื่อในพระคริสต์เจ้า พระศาสนจักรศักดิ์สิทธิ์สากล ความสัมพันธ์